สวัสดีค่ะ วันนี้พามาเที่ยวป่ากันนะคะ เป็นป่าดงดิบติดน้ำตก เรามาดูต้นสลัดไดกัน เวลาที่เขาขึ้นในป่ามันอลังการงานสร้างขนาดไหน แม่เจ้าดูสักก่อนดูสักก่อน ใหญ่โตมโหฬารเลย นี่ค่ะ ต้นสลัดไดที่ขึ้นอยู่ในป่าอาจจะมองไม่ค่อยเห็นชัดนะ เพราะว่าถ่ายย้อนแสง แต่ต้นนี้ อลังการมากขอบอก หน้าเท่าไหร่เนี่ย 5-6 นิ้ว ดูสิคะ นี่คือต้นสลัดไดนะเนี่ย สูงประมาณ โค้ง10 เมตรได้ไหมเนี่ย นะคะ เป็นไม้หนามที่มีเสน่ห์ แต่สลัดไดในป่านี้มีหลายสายพันธุ์นะคะ ลักษณะหน้าตาเขาก็จะต่างกันไป แล้วก็การปลูกก็ง่ายมาก แค่ตัดตัดตัดแล้วก็เอาไปวางวางไว้ กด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 ลงดินสักนิดหน่อย เขาก็ขึ้นแล้วนะคะ เป็นไม้น่ารักไม่เรื่องมาก ลีลาเขาก็สวย ออกระยางได้สมมาตรที่ดีเชียวแหละ นี่นะคะ ต้นสลัดไดป่า ถึงไม่ได้เดินป่าเราก็พามาเที่ยวได้ วรากรสมุนไพรสวัสดีค่ะ